สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเช่นเคยค่ะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางหุ้นไทยนะคะ ของวันศุกร์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ รวมทั้งนิเคอิฮั่งเส็งแล้วก็จีนนะคะ สี่หุ้นสี่สหายนะ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ ว่าผลออกอะไรบ้างนะ ผลไทยเช้านะคะ เปิด เก้าศูนย์สามสี่ เก้าศูนย์สามสี่ ใครที่รูดสี่นะคะ รูดสี่ วิ่งสี่ ก็จะตัวนี้ อันนี้ที่พี่น้องวงให้นี่ก็คือพี่น้องบอกอยู่นะ ถ้าใครที่ฟังคลิปพี่น้องจนจบนะ ก็จะทราบว่าพี่น้องให้แนวทางตัวเลขไปทางไหนบ้างนะคะ แนะนำแนวทางตัวเลขของอะไรบ้าง ของหุ้นตัวไหนบ้างนะคะ ถ้าฟังให้จบนะ ลงล่างนะคะ สำหรับคนที่เล่นทั้งบนทั้งล่างนะ ส่วน สมาชิกที่เล่นเฉพาะบนนี่ก็พลาดไปนะ พี่น้องไม่ได้จับเก้าให้นะคะ สามสี่ไปอยู่ล่างนะ ก็เข้าเฉพาะล่างนะคะ สำหรับท่านที่ ลุ้นทั้งบนทั้งล่างนะ ทีนี้ ปิดเที่ยง สี่เจ็ดเก้าหนึ่ง สี่เจ็ด อ่ะ อันนี้ขึ้นบนนะคะ อันนี้ตรงๆเลย สี่เจ็ด นะ ใครที่ตามเที่ยงต่อนะคะ ต้องตามนะคะ บางทีอาจจะไม่เปิดเช้าอาจจะไปปิดเที่ยงนะคะ อันนี้สี่นะ และพี่น้องก็เน้นอยู่ว่า สี่กับเจ็ดนะ สำหรับไทยนะคะ สำหรับไทยนี่ สี่กับเจ็ดนะ พี่น้องเน้นให้ ใครที่ฟังคลิปก็จะเข้าใจนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ เข้า สี่ เจ็ด บนนะ สำหรับไทยบาย เจ็ดสามหนึ่งเจ็ด เจ็ดสามหนึ่งเจ็ด อ่ะ ใครที่วิ่งเจ็ดรูดเจ็ดนะคะ เด้งบนเด้งล่างเลยนะ นี่ เพราะ อ่ะ อันนี้ก็สำหรับไทยเหมือนกัน ที่พี่น้องก็บอกว่า เน้นไทยไปที่สี่กับเจ็ดนะคะ ทีนี้ก็ปิดเย็น แปดสาม สองเจ็ด แปดสามสองเจ็ด อันนี้แปด พี่น้องไม่มีสามให้นะคะ และแปดอยู่นี่นะ แต่ว่าเข้าสองเจ็ดล่างนะคะ สองเจ็ดล่าง ส่วนแปดถ้าใครรูดนะคะ รูดแปด รูดเจ็ดก็ บนล่างนะคะ แปดสามสองเจ็ดนะคะ ทีนี้นิเคอิเช้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกแปด ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกแปด อันนี้เข้าเฉพาะแปดนะคะ หกแปดแปดหก ใครที่รูดนะ ใครที่รูดแปดนะคะ อ่า อันนี้พี่น้องก็บอกไว้เหมือนกันนะว่าหุ้นสามหุ้นนี้เน้นไปที่แปดนะคะ เน้นไปที่แปดแล้วก็เจ็ดนะ อ่า ทีนี้ บ่ายนะคะ แปดเก้าแปดแปดหนึ่ง อ่ะ ใครรูดแปดนะคะ ก็เด้งบนเด้งล่างนะ สำหรับ นิเคอินะ ฮั่งเส็งสามห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะคะ อันนี้ก็ ใครรูดเจ็ดนะคะ ก็จะได้ เจ็ดศูนย์นะ บ่ายแปดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดอันนี้รูดเจ็ดก็เด้งบนล่างเลยนะคะ ใครที่รูดเจ็ดนะ จีนเช้า หนึ่งสามเจ็ดศูนย์หกเจ็ดอีกนะคะ นี่เจ็ดบน บ่ายเก้าเก้าสี่หกสาม เก้าเก้าสี่หกสามอันนี้ เข้ารูดสี่นะคะ เข้ารูดสี่เนาะถ้าตามที่พี่น้องบอกเห็นไหมที่พี่น้องบอกจำได้ไหมว่าถ้ามันออกหลักใดในหุ้นเนี้ยสามตัวเนี้ย ถ้าออกหลักใดเขาจะตามกันค่ะถ้าหกแปดถ้าแปดก็จะแปดค่ะอ่ะเจ็ดเขาก็จะเจ็ดนะเจ็ดตามกันเลยหกด้วยเห็นไหมมีหกมีหกด้วยค่ะหกแปดเจ็ดเนี่ยเขาก็จะตามกันหกเจ็ดแปดเก้าเห็นไหมคะก็เราก็ซื้อหลักเดียวกันเลยค่ะเล่นหลักเดียวกันเลยสำหรับสามหุ้นนี้นิเคอิห้างสิงจีนเนี่ยนะแล้วมันก็พ่วงถึงกับไทยด้วยเห็นไหมเจ็ดค่ะนี่เขาก็มาเจ็ดกันหมดเลยนะทุกๆหุ้นนะคะ เราก็ดักช่วงบ่ายก็ได้ค่ะสมมุติดูเจ็ดดูเช้าแล้วมันมาประมาณนี้ใช่ไหมบ่ายเราก็ดักเลยค่ะ หลักเดียวเลยนะคะหลักที่มันออกไปตอนเช้านะ อ่าสำหรับหุ้นก็มีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อของวันศุกร์ที่เก้าเมษายนกันนะคะ วันศุกร์พี่น้องให้ เด่น แล้วก็รูดนะคะ ใครที่ชอบรูดก็รูดเลย พี่น้องให้ที่ หก แปด แล้วก็เก้านะคะ หก แปด เก้า นะ จับคู่ก็จะมี หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ห้า นะคะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แล้วก็แปด เจ็ด นะ เก้าก็จะมี เก้า สอง เก้า ห้า เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปดนะคะสำหรับพี่น้องเพิ่มให้นะปกติพี่น้องจับให้สาหกใช่ไหมหลักละหลักละสามคู่หลักละสามคู่นะทีนี้พี่น้องให้หลักละสี่นะเพิ่มขึ้นไปนะคะเพราะว่า มัน บางทีมันจับ ขาดแต้มไปอย่างนี้ค่ะ พี่น้องก็เลยเพิ่มมาให้เพิ่มมานะ หก แปดแล้วก็เก้านะคะและอันนี้ทำไมและหลักอันนี้คือหน้าบวกนะพี่น้องจับหน้าบวกให้เลยนะคะก็คือถ้าหกบนจะคู่กับแปดล่างถ้าแปดบนจะคู่กับเก้าล่างอันนี้คือพี่น้องลองจับให้แบบนี้นะคะคือทั้งบนทั้งล่างถ้าได้ถ้าแปดหกบนแปดล่างแปดบนจะเก้าล่างนะคะก็คืออยากให้ได้ทั้งบนทั้งล่างกันนะคะพี่น้องก็เลยลองจับแบบนี้ดูมันก็เลยดูเยอะนะ เขาคู่กันนะคะอันนี้สำหรับหน้าบวกนะ พี่น้องคิดว่าน่าจะบวกนะเพราะว่าของเมื่อวานนี้ก็บวกบวกเยอะอยู่นะวันศุกร์นี้ก็น่าจะมาหน้าบวกนะคะนี่ สำหรับ หุ้นไทยนะคะ รวมไปนิเคอิฮั่งเส็งแล้วก็จีนด้วยทีนี้หุ้นไทยพี่น้องเน้นให้ไปที่ เน้นไปที่ หกกับแปด นะคะ พี่น้องเน้นไปที่หกกับแปดนะสำหรับหุ้นไทยนะคะเน้นไปที่หกกับแปดนะ ใครที่ตามหุ้นไทยอยู่ก็ ผิดพลาดประการใดพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสามารถตำหนิติชมด้วยและก็กำลังใจที่ยังอยู่ก็พี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยทุกๆท่านที่ยังให้กำลังใจเหมือนเดิม และก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปพี่น้องทั้งที่กดไลค์แล้วก็ ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องก็พยายามทำให้ดีที่สุดทำการบ้านให้ ดีที่สุดนะคะก็อยากให้เป๊ะอยากให้ปังไม่อยากให้พลาดนะคะไม่อยากให้สมาชิกต้องผิดหวังเช่นกันนะในเมื่อมาอยู่ด้วยกันพี่น้องก็อยากให้เฮงๆปังๆนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงและเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ